สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีเรื่องหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของพิธาลิ้มเจริญรัตน์ที่ตอนนี้นั้นกกตได้ส่งเรื่องนะครับท่านผู้ชมไปให้ศาลรัฐธรรมนูญผมที่ว่านั้นเนี่ยมีคุณสมบัติสสอะไรหรือไม่ประการนี้ก็ส่งผลให้มีความวิตกกังวลนะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยวันเลือกนายกเนี่ยจะมีการเสนอชื่อหรือไม่โดยตอนนี้ก็ออกมาเป็นมติเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมของพรรคเพื่อไทยโดยหมอชลน่านยืนยันครับท่านว่าจะส่งชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่สนว่ากกตจะสั่งฟันอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมควบคู่ขนานมากับตอนนี้อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับท่านแคนดิเดตเพื่อไทยอีกคนหนึ่งยืนยันเพื่อไทยโหวตพิธาลิ้มเจริญรัตน์ย้ำเร่งตั้งรัฐบาลแก้ปัญหาให้กำลังใจพิธาหลังถูกกกตฟันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้กระแสข่าวสังคมไทยนั้นกกตมีไว้ทำไมนี่ก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับรวมทั้งนายกพิธาแล้วก็ม็อบสิบสองกรกฎาคมหกหกตอนนี้นะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ประชาธิปัตย์ครับท่านมีมตินะเนี่ยงดออกเสียงเลือกนายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์วันพรุ่งนี้ย้ำพรรคตัวพวกมันเนี่ยไม่หนุนพรรคแก้มหนึ่งหนึ่งสองบอกยึดตามธรรมเนียมปฏิบัติเผยก้าวไกลเรียกร้องให้ลงมติตามเสียงข้างมากแต่สมัยที่แล้วเนี่ยประชาธิปัตย์มันก็อ้างนะเนี่ยว่าก้าวไกลอนาคตใหม่ก็ไม่โหวตฮิตเลนะครับท่านผู้ชมแคนดิเดตเสียงข้างมากในตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามากตรงไหนนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยเลือกตั้งยังแพ้เพื่อไทยเลยและเป็นอย่างไรต่อจ้าก็ได้มีไอ้พวกสวลอดช่องนะครับท่านผู้ชมรวมทั้งไอ้หนูอนุทินด้วยครับท่านก่อนเลือกตั้งนั้นเนี่ยเนี่ยนายกเนี่ยจะต้องอยู่บริเวณนี้เนี่ยที่พวกเราพูดคุยดีเบตกันแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าสันดานก็ออกนะครับท่านผู้ชมหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจอันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายเรียกร้องออกมาครับท่านก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านแน่ใจแล้วนะเนี่ยศาลรัฐธรรมนูญครับท่านรับคำร้องนายธีรยุทธ์นะเนี่ยถ้าเกิดจำไม่ผิดนี่รู้สึกว่าจะเป็นอดีตทนายของไอ้สุวิทย์ทองประเสริฐนะครับหรือว่านายพุทธอิสระตอนนี้เออก็ยังคงเสนอหน้าใช้พุทธะต่อเนื่องในการนำหน้าชื่อทั้งที่ตัวมันเองนั้นโดนจับศึกไปแล้วหรือจะศึกเองนั้นก็ช่างกับมันไปก่อนปมชูแก้หนึ่งหนึ่งสองนั้นเนี่ยเป็นนโยบายหาเสียงเขาข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่โดยแจ้งให้ผู้ถูกร้องซึ่งก็คือพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั้นเนี่ยยื่นคำชี้แจงภายในสิบห้าวันนับตั้งแต่ได้รับสำเนาของไออดีตทนายนะครับท่านผู้ชมของนายสุวิทย์ทองประเสริฐครับท่านหรือว่าไอ้พุทธอิสระอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรดีครับท่านด้านพิธาเป็นอย่างไรบ้างจ้าตอนนี้โดยพิธาก็เป็นสสมาแล้วสี่ปีนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งรอบใหม่นี้ก็ผ่านมาแล้วสองเดือนเออก้าวไกลชนะถล่มทลายทะล่วงทะลวยนะครับท่านโดยถ้าเกิดเทียบนะเนี่ยเออฝ่ายอนุรักษ์นิยมนี่มาได้แค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมในฝ่ายประชาธิปไตยนั้นได้ไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าโดยหลังจากเนี่ยเลือกตั้งผ่านมาสองเดือนวันนี้ดันเสือกมีมติเรื่องคุณสมบัติเพียงหนึ่งวันก่อนการโหวตนายกดูไม่ออกเลยเนาะอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับขณะพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้ไปออกรายการของ ไทยรัฐทีวีครับท่านเปิดปากกับภาคภูมิพิธายันกกตไม่เคยเรียกเขาเนี่ยชี้แจงเลยหลังตีตกไปตอนแรกแล้วหยิบขึ้นมาต่อทั้งที่บ้านแล้วก็ที่พักนะเนี่ยให้คนคอยดูตลอดทุกวันนี้ไม่เคยมีโอกาสได้ชี้แจงนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ตอนนี้นั้นทัวร์ลงกกตอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบางคนก็เรียกว่าเนี่ยโอ้ยแม่มึงเอ้ยไอ้แก๊งกวนการเลือกตั้งอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมว่าหมายถึงอะไรถามเรื่องอะไรไอ้แก๊งกวนตีนการเลือกตั้งอะไรประมาณนี้นะเนี่ยว่าหมายถึงกกตหรือเปล่าถ้าเกิดหมายถึงจริงอย่าไปพูดแบบนั้นนะถามทำไมเดี๋ยวมันดีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะโดนหรือจะไม่โดนนั้นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านส่วนวันอ่าเลือกนายกที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้มีสถานการณ์ที่จะต้องเอามาชี้แจงแถลงเรียนไขให้ทราบโดยวันนั้นนั้นเนี่ยน่าจะมีคนเยอะเฮ้ยท่านเพื่อนๆทั้งหลายอย่าเพิ่งไปม็อบนะถามทำไมหลังจากบชนนะครับท่านผู้ชมแนะนำให้หลีกเลี่ยงเส้นทางรอบพื้นที่รัฐสภาเกียรติกายวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนหนึ่งนาทีเป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมเนื่องจากจะมีการโหวตนายกอะไรประมาณนี้ก็เตือนประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปถามอย่าเพิ่งไปกันน้อยๆหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมสิทธิ์ของท่านครับท่านจะไปหรือไม่ไปนั้นไม่อาจแน่ใจผมแค่มาชี้แจงนะเนี่ยว่าอาจจะมีการจราจรติดขัดตามที่บชนอะไรมันออกมาแบบนี้หรือไม่นั้นก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้การขวางมาทุกทางกันเลยทีเดียวส่งผลให้ตอนนี้อานนท์นำพานะครับท่านแกนนำกลุ่มม็อบราษฎรตอนนี้ได้มีประกาศนะครับท่านผู้ชมโดยบอกว่าเนี่ยสิบแปดนาฬิกาครับท่านของวันที่สิบสองกรกฎาคมนี้นัดกันที่สกายวอล์กหอศิลป์นะครับท่านผู้ชมการต่อสู้ปลายทางไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่การถูกเหยียดหยามศักดิ์ศรีการเป็นมนุษย์ครั้งแล้วครั้งเล่าเป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้อ่าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ลั่นว่าเนี่ยสิบแปดนาฬิกาเจอหน้าหอศิลป์กทมขอให้เตรียมกระดาษและข้อความไว้เขียนไว้ให้กกตและพวกสวะลอดช่องไม่ใช่อ๋อแล้วก็ไอ้พวกสวนะครับท่านย้ำสิบแปดนาฬิกาสกายวอล์คครับท่านแล้วก็ตอนนี้การชุมนุมก็ดำเนินเดินไปอย่างเคยเป็นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองว่าจะเป็นอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านตอนนี้ไม่ต้องจับตามองแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้มีผลิตภัณฑ์นำมาเสนออีกแล้วก็คือทุเออไม่ใช่จะพูดว่าทุเรียนบดก็ผิดนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นปลาหมึกบดครับท่านอร่อยอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวโดยขนาดแบ่งบรรจุนี่หนึ่งร้อยกรัมจำราคาไม่ได้แล้วครับท่านขออภัยลืมอีกแล้วกระทันหันไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรโดยติดต่อสอบถามราคามาได้ที่แอดไลน์ Nut View Shop นะครับท่านแล้วก็อันนี้ทุเรียนทอดครับท่านอร่อยอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทควบคู่ขนานมากับทุเรียนทอดหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับท่านบริการเก็บปลายทางยังไม่มีมันจะล่วงอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเออแอลมอนนะครับท่านผู้ชมปลาเกล็ดขาวอบกรอบมีหมดทุกอย่างยกเว้นของที่ยังไม่มีอย่างเดียวครับท่านส่วนอันนี้เสื้อวิบวับนัทยูโนสลิมนะครับท่านผู้ชมเหลือกันไม่มากไม่มายแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมาณที่นี้อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับการสั่งซื้อทุกออเดอร์ไม่รู้ว่าจะขอบคุณยังไง ส่วนตอนนี้มาที่เรื่องของดาราสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมหลังจากไปยืนอ่านอิติปิโสในม็อบของไอ้เทือกนะครับท่านกปปสปิดที่นั่นปิดที่นี่มีการแดนไปหน้าไปหลังนะครับสำหรับนางเหมี่ยวปวันรัตน์แล้วก็หลังจากที่ได้เป็นผู้จัดละครเรื่องมาตาลดาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสลิมก็แห่ตีข่าวกันไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนั่นเนี่ยหลังจากมีกระแสแบนหลังจากรู้ว่าใครเป็นผู้กำกับนั่นเนี่ยก็เจอบางส่วนนะครับท่านผู้ชมออกมากลางเรตติ้งเนี่ยหรือกระแสแบนจะไม่ได้ผลถามทำไมวะบอกว่าเรตติ้งพุ่งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าพุ่งไหนครับท่านพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ไม่อาจแน่ใจแต่ตอนนี้มาตาลดาเรตติ้งลดหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจหรือเป็นเพราะดราม่าแบนผู้กำกับซึ่งนางเหมี่ยวปวันรัตน์ส่งผลเรตติ้งมาตาลดาตอนล่าสุดลดลงนะครับท่านโดยล่าสุดเมื่อเช็คเรตติ้งละครเรื่องไอเหมี่ยวปวันรัตน์เป็นคนกำกับอะไรประมาณนี้ซึ่งออกอากาศไปวันที่สิบกรกฎาคมหกหกคว้าเรตติ้งไป สามจุดศูนย์ ซึ่งลดลงมาจากก่อนหน้านี้ที่ทำได้ สามจุดสาม และ สามจุดสอง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะประเด็นดราม่าดังกล่าวหรือเปล่าที่ประกาศแบนหนังเรื่องนี้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับหลังจากรู้ว่านางเหมี่ยวปวันรัตน์เนี่ยเออเป็นคนกำกับนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ชาวเน็ตก็จี้นะเนี่ยให้ขอโทษครับท่านปมที่เคยไปอิติปิโส แล้วก็เนี่ยเรื่องมือป๊อปคอร์นอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ดูเหมือนว่าคำขอโทษนั้นจะหนักไปครับท่านถามหนักอะไรหนักปากสำหรับนางเหมี่ยวปวันรัตน์หรือเปล่านั้นก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนหน้านี้บก.ลายจุดก็ได้ออกมาแถลงเรียนไขครับท่านลั่นว่าเนี่ยอันนี้มันคือตาบาปนะครับท่านผู้ชมไปตลอดชีวิตกันเลยผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรหรือจะรู้นั้นก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนเมื่อกี้เรื่องของนายพุทธอิสระนะครับท่านผู้ชมอดีตทนายของไอ้หอกนั้นแล้วตอนนี้เรื่องอะไรอีกจ้าโดยด่วนนะครับท่านผู้ชมกกตมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยคุณสมบัติพิธาลิ้มเจริญรัตน์พ้นสสหรือไม่ปมหุ้นสื่อไอทีวีพร้อมขอสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สสนะครับท่านผู้ชมโดยคาดการณ์นั้นเนี่ยว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีการรับหรือไม่รับนี้ประมาณวันที่สิบเก้านะครับท่านสิบเก้ากรกฎาคมที่จะถึงนี้ถามทำไมมันช้าเพราะว่ามันไม่เร็วนะครับท่านโดยนั้นเนี่ยกกตมันก็กวนมาอยู่ สองสาม วันนะครับท่านผู้ชมโดย สองสาม วันก่อนนี้อ่าก็มีมติครับท่านหรือจะไม่มีมตินั้นไม่อาจแน่ใจแต่สุดท้ายมีมติไม่ส่งเมื่อวานนี้ก็มีมติไม่ส่งนะครับท่านแล้ววันนี้ล่ะโอ้ยขยันขึ้นมาทันทีทันควันนะครับท่านผู้ชมสำหรับพวกกวนการเลือกตั้งอะไรประมาณนี้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจก็ส่งผลให้ตอนนี้มีดาราบางส่วนนะครับท่านผู้ชมได้ประกาศลั่นเลยเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดจะเล่นพิธาแบบนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้มึงเจอกูหน้ารัฐสภาอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ออกไปม็อบครับท่านสถานการณ์ก็บานปลายอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้มีเอกสารหลุดครับท่านเตรียมรับผู้ต้องหา หมายจับคดีสำคัญลือสนั่นว่าคาดจะเป็นทักษิณชินวัตรนั่นเนี่ยหลังเจ้าตัวเคยทวิตต้องการกลับไทยเดือนกรกฎาคมนี้อ่าแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะครับท่านผู้ชมก็เผยถึงพ่อเนี่ยซึ่งก็คือทักษิณเลื่อนกลับไทยยันตอนนี้กำหนดกลับแล้วอ่าแต่ไม่ใช่กรกฎาคมแล้วต้องรอให้สถานการณ์นิ่งกว่านี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านว่าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้รู้สึกว่านั้นเนี่ยอืมมีเอกสารหลุดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเตรียมรับอะไรประมาณนี้รับอะไรรับไป ดำเนินคดีนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดผมเป็นทักษิณชินวัตรนะเนี่ยผมจะไม่กลับไทยเลยถามทำไมโอ้ยไม่รู้จะกลับมาทำหอกทำดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงต่อจ้าเครื่องบินเจ็ตก็มีนะครับท่านผู้ชมแล้วยังไงอ่าก็สามารถบินไปบินมาได้ครับท่านไม่จำเป็นต้องกลับมาประเทศนี้นะครับท่านผู้ชมโดยถ้าผมมีตังนี้เออเพื่อนๆหลายคนก็แนะเนี่ยให้ไปย้ายไปอยู่ประเทศอื่นเราก็บอกว่าไปไม่ได้ถามทำไมเศรษฐกิจดีครับท่านตามที่ไอ้ตู่มันบอกเนี่ยแต่ไม่ค่อยมีจะแดกนะครับท่านผู้ชมก็ยังคงกำลังกระสังอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ไอ้โบ้เสกสกลคนทิ้งนายนะครับท่านได้ออกมาจัดหนักอดิศรเพียงเกตเตือนความจำสาเหตุที่ไอ้ฮิตเลครับท่านก่อการกบฏรัฐประหารนั้นเนี่ยต้นตอจากรัฐบาลเพื่อไทยทุจริตคอร์รัปชันแล้วก็ทำเพื่อคนในครอบครัวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าไอ้ฮิตเลนี้หรือว่าไอ้ตู่อันไตนะครับท่านซึ่งบอกว่าประชาชนทั้งหลายนั้นมาจากเทือกเขาอันไตก็มีป้าผัวลุงวิ่งมาถามนะเนี่ยถามน้องนัทมีอะไรเอ้ยไม่ใช่ถามเนี่ยมีอะไรเหรอป้าหลังจากป้าวิ่งมาเนี่ยบรรพบุรุษของตัวมันเองหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นโคตรโคตรหรือเปล่าถามทำไมเออที่มาจากเทือกเขาอันไตนะครับท่านพร้อมกันนี้นะเนี่ยป้าผัวลุงข้างบ้านก็ได้แสดงความยินดีถึงไอ้ตู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันประกาศวางมือไปแล้วโอ้ยบ้านมึงเนี่ยมาจากเทือกเขาอันไตโชคดีเหลือเกินนะถามโชคดียังไงโชคดีที่ไม่โดนเสือจับไปแดกกินก่อนนะครับท่านผู้ชมเพราะไอ้อันไตนี้มันอยู่เหนือจีนไปอีกครับท่านเดินลงมานี่ก็พอดีนะครับท่านผู้ชมโดนเสือย่างโดนเสือกินไปก่อนหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรดีส่วนตอนนี้หลังจากอุ๊งอิ๊งชินวัตรนะครับท่านผู้ชมให้กำลังใจพิธาลิ้มเจริญรัตน์หวังว่าวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดีใจที่ประยุทธ์ได้พักผ่อนไปซะได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากเป็นไอ้เข้ขวางคลองครับท่านแต่ว่าไม่รู้ว่าไอ้เข้แบบ little หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมตัวเล็กๆไม่ใหญ่มากครับท่านแล้วก็ชอบเลื้อยไปนั่นชอบเลื้อยไปนี่หรือว่าเป็นไอ้เข้ตัวใหญ่นะก็ไม่อาจแน่ใจโดยมีขุนพลข้างกายคือไอ้โบ้เสกสกลนะครับท่านผู้ชมมือสาบานอาชีพนักร้องเสียงดีแต่งเพลงให้ใครนั้นทรพีไม่ใช่แต่งเพลงให้ใครก็บรรลัยทุกรายนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้ไอ้โบ้เป็นอย่างไรบ้างจ้าก็ยังคงอกหักนะครับท่านเนี่ยทำไมกูไม่ได้เข้าสส ทำไมกูไม่ได้เป็นสสคำถามนี้คงเป็นสิ่งที่ไอ้โบ้นั้นอืมข้องใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากไปต้มไปตู่ไว้หรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้เนี่ยไอ้ตู่มึงฟังกูไว้นะเนี่ยไอ้ไม่ใช่หรือจะใช่ไม่อาจแน่ใจกระแสมึงดีเหลือเกินนะเนี่ยในภาคอีสานเฮ้ยจริงเหรอไอ้โบ้เนี่ยจริงสิกูจะไปหลอกมึงได้ไงไอ้ตู่อะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างโดนไอ้โบ้ต้มหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเออหลังจากที่ไปออกรายการยิ่งศักดิ์นะเนี่ยอาจารย์รู้ได้อย่างไรว่าผมสาบานเนี่ยผมแค่ไปจุดธูปเนี่ยจุดธูปลำพ่อมึงเหรอจุดธูปหลอกทหารนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าหลอกทหารนี้คือหลอกประยุทธ์หรือเปล่าครับท่านก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมสำหรับนักร้องเสียงดีทรพีเนรคุณอะไรประมาณนี้อ่าก็ต้องติดตามต่อไปครับท่าน Let it be ช่างกันมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม อีลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ้าหลังจากที่ละครของดาราสลิมตอนนี้ก็เรตติ้งลดร่วงนะครับท่านผู้ชมไปเล็กน้อยถึงปานกลางไม่รู้เกี่ยวกับกระแสแบนเป็นผลหรือเปล่าแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าอ่าหลังจากที่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประกาศลาออกนะครับท่านผู้ชมจากสสไทยสร้างไทยแล้วก็ย้ำจุดยืนโหวตพิธาเป็นนายกก็ต้องจับตามองนะครับท่านว่าวันเลือกนายกที่ใกล้จะถึงนี้เนี่ยเฮ้ยไอ้พวกสวลอดช่องนะครับท่านผู้ชมมันจะใช้ข้ออ้างที่กกตส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดสมมติมีการยุติการเป็นสสนี้ก็ยังไม่กระทบกับการเป็นแคนดิเดตนายกนะครับท่านผู้ชมดูได้อย่างไอ้ฮิตเลครับท่านหรือว่าไอ้ตู่อันไตเนี่ยรอบที่แล้วมันก็ไม่ได้เป็นสสและเป็นอย่างไรจ้าอ่าก็ได้มีไอ้พวกสวนะครับท่านผู้ชมสว่างลอดช่องที่ไอ้ตู่ไอ้ป้อมมันจิ้มมาแล้วเนี่ยยกมือให้ไอ้ตู่เป็นนายกแล้วรอบนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้ารอบนี้ไอ้ตู่ได้คะแนนน้อยเกินไปนะครับท่านผู้ชมสบหน้ากันเศร้าๆไก่โบ้อย่างเข้าใจกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าเออก็ได้ทำการถอนนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าประชาชนก็มองนะเนี่ยเฮ้ยทำไมตู่มันถอนเร็วแบบนี้เฮ้ยทำไมมันถอดใจง่ายแบบนี้เนี่ยมีอะไรในกอไผ่หรือไม่ก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านโดยไอ้ฮิตเลนี้ก่อนที่มันจะทำการปล้นอำนาจนะครับท่านผู้ชมจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรมานักข่าวก็ไม่ได้ถามเฮ้ยตู่มึงตอบมาไอ้เวรไม่ใช่เนี่ยมึงจะยึดอำนาจไหมอะไรประมาณนี้ไอ้ตู่อันไตนะครับก็บอกว่าไม่มีการยึดอำนาจนะครับท่านผู้ชมแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ๊ะสุดท้ายมันก็ก่อการนะครับท่านผู้ชมยึดอำนาจครับท่านโดยหอกหักสักกระเบือนี้พูดไปซ้ายเราต้องทะแยงไปขวานะครับมันบอกจะไปข้างหน้านี้ก็ต้องตีไว้ถอยหลังมันบอกจะถอยนี้ก็ต้องตีไว้อย่างอื่นก่อนนะครับท่านผู้ชมเหตุสับปรับครับท่านหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจเชื่อถือไม่ค่อยได้นะครับท่านผู้ชมไอ้คนแบบนี้หรือเปล่านั้นก็บอกให้ประชาชนใจเย็นๆกันไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งพูดแบบนี้แล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างสำหรับพวกตะกรวดไม่ใช่ไอ้พวกตำรวจทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชมโอ้ยเมื่อกี้อ่านผิดโทษทีมึงอย่ายิ้มโดยสน.บางโพครับท่านปิดประตูถนนตั้งแต่แยกเกียรติกายถึงถนนสามเสนติดตั้งเครื่องกีดขวางรับมือม็อบหลังเที่ยงคืนนี้เป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองนะเนี่ยจับตาลุ้นด้วยเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีม็อบบุกสภาอย่างเยอะแยะหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมบางคนถึงกับลั่นนะเนี่ยถ้าเกิดพิธาไม่ได้เป็นนายกเนี่ยสวจะได้ออกจากอะไรอะไรวะรัฐสภาหรือเปล่าอะไรทำนองนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆพวกนี้ก็ยังคงโอ้โหกวนส้นตีนการเลือกตั้งอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนำพามาถึงตอนนี้มีเอกสารหลุดนะครับท่านผู้ชมเลยเรียกว่าเอกสารหลุดก็คงไม่ได้นะเนี่ยเป็นแชทไลน์หลุดประมาณที่ว่าเนี่ยมีการกดดันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีการแจกกล้วยนั้นเนี่ยประมาณว่าไม่ให้สวโหวตพิธาเป็นนายกนะครับท่านก็สุดท้ายนำมาถึงเรื่องการแขวนนี้จะเกี่ยวโยงกันหรือไม่นั้นก็ไม่อาจบอกได้ครับท่านโดยอันนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับที่พวกสวลอดช่องนี้มันจะได้ทำหน้าที่เฮ้ยก็ต้องจับตามองนะเนี่ยว่ามันจะเป็นไอ้เข้ขวางคลองหรือเปล่าแล้วถ้าเกิดสมมติมีการเปิดชื่อไอ้พวกสวพวกนี้ล่ะบ้านเลขที่ที่อยู่อะไรนี้จะเหมาะสมหรือไม่เราก็บอกว่าไม่เหมาะสมนะถามทำไม มันดีไม่ใช่มันไม่ดีนะครับท่านผู้ชมบางคนก็ออกปฏิบัติการแล้วนะเนี่ยถ้าเกิดสมมติไม่ได้เนี่ยโอ้ยอาจจะต้องตามไปส่งดอกไม้ถึงบ้านกันเลยทีเดียวด้วยความเป็นห่วงก็ไม่รู้ว่าดอกไม้ช่อนั้นจะเป็นดอกไม้แบบที่คชโยธีผู้มีสัมพันธไมตรีแต่ไม่ใช่สัมพันธไมตรีเคยถือแล้วก็วิ่งหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็ล้างลาจากไอ้หมอวรงค์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวอ๋อเออนึกขึ้นได้โดยว่าลงครับท่านหลังจากเลือกตั้งพ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งนะเนี่ยวันก่อนก็ออกมาโวผมชนะอีกแล้วถามชนะเลือกตั้งหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเลือกตั้งไอ้หอกนี้แพ้ไม่หยุดยั้งอยากจะแพ้เลือกตั้งโทรไปถามว่าลงได้นะครับว่าต้องทำอย่างไรแต่มันโวนะเนี่ยผมชนะอีกแล้วอุทธรณ์ยกฟ้องไอ้ว่าลงครับท่านไม่หมิ่นประมาทชอบพนิกาแล้วก็ตัวไอ้หอกนี้ฝากถึงธนาธรสู้ไปก็แพ้คดีผมชนะอีกแล้วโดยอันนี้ก็ดีใจนะครับท่านผู้ชมชนะในเกมข้างนอกแล้วเนี่ยแล้วเกมเลือกตั้งล่ะอุ้ยอุ้ยไม่เคยชนะเลยนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยตั้งแต่มีอนาคตใหม่ตั้งแต่มีไทยรักไทยมาชนะได้สองสามทีรอบก่อนนี้เจออนาคตใหม่นะครับท่านผู้ชมกวาดปังพังคาบ้านกันเลยทีเดียวพ่ายแพ้ให้กับหมออ่องยับเยินนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยถ้าผมเดินไปหาหมอนี่หมอคงไม่รับเย็บแน่นอนถามทำไมโอ้ยมันทุเรศนะครับท่านผู้ชมเกินเหตุหรือเปล่าไม่อาจบอกได้รอบที่แล้วก็ถือญาติเดินไปเดินมามีนโยบายฝังชิปนะครับท่านโดนช้างเหยียบตายจ่ายห้าแสนก็ไม่รู้ว่ามันฝังใจอะไรกับช้างนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันครับท่านออกมาโวนเรื่องจำนำข้าวอย่างนี้ส่งผลให้ชวนหลีกภัยก็ออกมาชมเนี่ยเรามีอดีตอะไรวะคนอยู่ในพรรคที่ดีนะถามใครว่าดีคือว่าลงนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยช่วยปราบจำนำข้าวแบบนี้ให้ประเทศชาติอ่าไม่ต้องทนกับการ อะไรวะคอร์รัปชันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากไอ้ชวนหลีกภัยครับท่านผู้ซึ่งนายนิพนธ์บุญญามณีเคยออกมาบอกแล้วเนี่ยเป็นคนใต้ไม่เลือกไอ้ชวนได้อย่างไรสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ้าก็โดนก้าวไกลกวาดไปเกือบทุกจังหวัดเลยนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ชวนหลีกภัยรอบนี้นะเนี่ยเฮ้ยชวนมึงกดกาแฟเป็นแล้วไม่ใช่เหรอว่าเดี๋ยวนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าก็ยังคงพ่ายแพ้นะครับท่านผู้ชมคำพูดเป็นโลตอนโชว์ไม่ถึงขีดครับท่านไปบอกอย่างนั้นนะเนี่ยสมัยยิ่งลักษณ์ไม่ได้งบทำถนนเลยต้องไปขอบคุณไอ้เฮียตู่ไอ้ไม่ใช่ต้องไปขอบคุณไอ้ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมสาเหตุคือไอ้ประยุทธ์นี้มันให้งบทำถนนอะไรประมาณนี้ก็เป็นหนึ่งไอ้ตัวที่เอาดีใส่ตัวเอาอะไรใส่ชาวบ้านหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนั้นเนี่ยประชาธิปัตย์มีมติออกมาแล้วครับท่านว่าจะไม่โหวตนายกที่จะแก้หนึ่งหนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมก็เตรียมนับถอยหลังได้เลยถอยหลังเรื่องอะไรเรื่องศูนย์พันนะครับท่านผู้ชมรอบหน้าไม่รู้ว่าจะได้ถึงสิบเสียงหรือเปล่าในการเลือกนายกนั้นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน